ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตาทางช่อง YouTube และจะมีคำพยากรณ์เนี่ยทั้ง 12 ราศีนะครับคำพยากรณ์ก็จะปล่อยทีเดียวเลยทั้ง 12 ราศีคุณจะได้ดูพร้อมกัน มีหนึ่งเดียวใน YouTube นะครับซึ่งทำพยากรณ์ปล่อยคลิปทั้ง 12 ราศีนี่คุณจะได้ดูพร้อมกันนะครับไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังก่อนอื่นนะครับได้โปรดช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกด Super Thanks และกดแชร์คลิปของอาจารย์ให้เยอะๆเวลาอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วก็จะแจ้งเตือนไปยังคุณทันทีเลยอย่าง Delivery เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตานะครับผ่าดาวพิเศษนะอิทธิพลดาวพฤหัสบดีพักองศา นะครับในดวงชะตาเนี่ยในเดือนตุลาคม วันที่16ตุลาคมเป็นต้นไป นะครับเอ๊ะวันที่16ตุลาคม ทำไมดาวพฤหัสบดีถึงพัก16ล่ะและดาวพระราหูก็จะย้ายเนี่ยในวันที่17ตุลา มันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันมาก มันอาจจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทั้งดวงชะตาของคนนะครับทั้ง12ราศีเลยนะและดวงชะตาดวงบ้านดวงเมืองมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพระราหูย้ายนะเฉพาะดาวราหูเนี่ยอาจารย์ได้ทำไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณไปหาดูคลิปได้เลยทั้ง12ราศีนะครับแม่นที่สุดใน3โลกเวลาคุณดูคุณจะต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ ถ้าคุณมาดูนิดๆหน่อยๆคุณไม่รู้เรื่องหรอก นะแล้วคุณจะพลาดโอกาสเพราะอาจารย์บอกถึงวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเลยนะครับที่คุณต้องระมัดระวังบอกทั้งดีและร้าย เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยหาทางที่ดีเนี่ยหาโอกาสมาดูดวงชะตาตรวจเช็คดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์สักครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะได้ดูให้อย่างละเอียดเลยไปเป็นปีๆเลยนะครับในดวงชะตาหรือถ้าใครนะที่เคยดูแล้วจะมาอัปเดตดวงชะตาอีกก็ได้ นะครับก็ติดต่อตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สแกน QR code นะแล้วมันจะมี ID Line เบอร์โทรศัพท์นู่นนี่นั่นแล้วก็มีหลายคนนะครับที่แอดไลน์ คือไม่เป็นอ่ะ รุ่นสวไม่ตกใจไม่ใช่สว250ไม่ใช่นะคือสวคือคนที่อายุมากนะเขาแบบบางทีไม่ทันเทคโนโลยีพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะแนะนำนะคือบางคนเล่นไลน์เป็น นะครับวิธีการที่จะแอดไลน์กด QR code อะไรเงี้ยหรือกด ID Line อาจารย์จะบอกให้นะครับ1ให้คุณกดไปที่ Line กดไปที่ Line นะ2ให้คุณเนี่ยไปที่ตรงหน้าหลักอ่ะให้คุณกดออกมาก่อนกดออกไลน์มาก่อนแล้วเสร็จแล้วกดไปที่ Line นะครับแล้วให้คุณดูทางขวาเอาทางซ้ายมือทางซ้ายมือคุณจะเห็นรูปคนใช่ไหม คุณจะเห็นรูปคนเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณเห็นรูปคนที่เครื่องหมายบวกอ่ะที่มีเครื่องหมายบวกนะให้คุณกดเข้าไป แล้วก็ดูข้างบนมันจะมีรายละเอียดให้เพิ่มเพื่อน คุณก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปเสร็จแล้วมันจะพาคุณมาที่หน้าจอเนี่ยมันจะมีให้กด ID Line กับพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ นะครับ นะอันนี้เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวนะครับที่จะได้ 3,000 บาททุกเดือนก็ขอให้ได้นะอาจารย์ก็รออยู่เหมือนกันนะ <laughs> แล้วเสร็จแล้วให้คุณกดนะ15565699 ID Line กดแค่นี้ไม่ต้องมีแอด15565699แค่นี้มันจะขึ้นรูป โลโก้ของอาจารย์มานะครับอันนี้ของแท้ 100% นะหรือเบอร์โทรศัพท์มันก็ขึ้นบางทีเมมเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นแล้ว นะครับคือแต่ก่อนมันจะลิงก์ไม่รู้ยังไงนะแต่ก่อนถ้าคุณ add มาปั๊บมันจะมีข้อความ รายละเอียดส่งให้คุณเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองมาแล้วกันบางทีมันอาจจะ เพื่อนเต็มอะไรเงี้ยนะ รอหน่อยใจเย็นๆนะครับให้คุณ add มาได้แล้วก็ทักมาทีนึงก็ดีใครที่ add มานะให้ทักอาจารย์มาทีนึง เดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งรายละเอียดขั้นตอนการดูดวงชะตาไปให้แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยครับ นะ ส่งสลิปนะครับอาจารย์เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะนัดคิวนัดวันให้คุณนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของดวงดาวนะคำพยากรณ์ต่างๆของดาวราหูคุณก็ไปหาชมรับฟังได้ทั้ง12ราศีเดี๋ยวอาจารย์จะมีลิงก์ขึ้นไว้ให้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของอิทธิพลดาวพระพฤหัสบดี นะครับตามเกณฑ์ดวงชะตาในพฤหัสบดีพักองศา นะครับแต่เรามาทำความรู้จักกับดาวพระฤหัสบดีก่อนนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเทวดานพเคราะห์นะครับเทวดานพเคราะห์นี่จะประกอบด้วย9พระองค์นะครับก็จะมีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์ราหูและพระเกตุในดวงชะตา นะครับเทวดานพเคราะห์ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่ง ซึ่งเป็นในทางของระบบสุริยะจักรวาล ส่วนด้านทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์ตามหลักเทวกำเนิดนะครับ องค์พระอิศวรหรือองค์พระศิวะเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าจอมสวรรค์นะครับ ท่านได้เนี่ยนำเอาพระฤาษีเนี่ยนะครับ 19 ตนมาป่นนะครับ ให้เป็นผง นะแล้วห่อด้วยผ้าสีส้มหรือสีหมากสุก แล้วปะพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดนะครับ เป็นเทวดาพระพฤหัสบดี ประจำอยู่ทิศตะวันตกนะครับ เป็นดาวประจำตัวของคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีนะครับ และดาวพฤหัสบดีนี้ก็เป็นดาวประจำราศีของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ซึ่งเป็นอุพยาราศีเป็นราศีปลายธาตุไฟ นะครับ และเป็นดาวประจำราศีของชาวลัคนาราศีมีน ซึ่งเป็นอุพยาราศีเป็นราศีปลายธาตุน้ำด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งณตอนนี้อิทธิพลดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ โคจรนะครับ มาอยู่ที่ราศีเมษนะซึ่งเป็นราชาโชค ทับกุมลัคนาดวงชะตาของดวงชะตาลัคนาราศีเมษนะครับ ซึ่งดวงชะตาของคนและส่งผลต่อทั้ง 12 ราศีในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็ส่งผลถึงดวงชะตาดวงเมืองและดวงโลกด้วยเช่นกัน การโคจรของดาวพฤหัสบดีนะครับ จะโคจรต่อ1ราศีใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะครับ ซึ่งจะย้ายราศีในดวงชะตา ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2566 นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ที่ลัคนาราศีมีน นะอยู่ที่ราศีมีนในดวงชะตาเนี่ย นะครับ ช่วงตั้งแต่ 1 มกราคม 66 จนถึง 17 มกราเนี่ยอยู่ระหว่างลูกที่ 3 นะครับ 18 มกราถึง 6 กุมภาก็อยู่ลูกที่ 4 นะ 7 กุมภา66 จนถึง 21 กุมภาอยู่ลูกที่ 5 มาเรื่อยๆนะครับ 22 กุมภา66 จนถึง 9 มีนา 66 ลูกที่ 6 10 มีนาถึง 23 มีนาคม 66 ก็ลูกที่ 7 24 มีนาถึง 5 เมษาลูกที่ 8 นะครับ 6 เมษายนจนถึง 18 เมษายนก็อยู่ลูกที่ 9 นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละราศีเนี่ยจะมี 9 ประกอบด้วย 9 ลูกนวาง นะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีใหม่เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ฤกษ์ราชาฤกษ์และสัมมโนฤกษ์นะครับในดวงชะตา แล้วดาวพฤหัสบดีนี้ก็จะย้ายในวันที่ 19 เมษายน 2566 นะครับเข้าสู่ลัคนาราศีเมษในดวงชะตาเป็นราชาโชค ก่อนนวางลูกที่ 1 นะครับเป็นนวางอังคารในดวงชะตาเป็นทริโทแห่งฤกษ์ นะส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกต่อหน้าผู้ใหญ่นะครับโดยในดวงชะตาด้วยเหตุและผล ต่อมาคือในวันที่ 3 พฤษภาคมจนถึง 15 พฤษภาคมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเสีย นะครับติดนวางพิษนาคในดวงชะตา หลายคนก็ประสบปัญหานู่นนี่นั่น นะครับต่างๆนานากันไปทั้ง 12 ราศี นะ แล้ววันที่ 16 พฤษภาจนถึง 30 พฤษภาคมนะครับก็อยู่ระหว่างลูกที่ 3 เป็นระหว่างดาวพุธนะก็ส่งผลให้คุณจะมีสติปัญญาความรู้ที่ดีทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ31 พฤษภาคม 66 ไปจนถึง 14 มิถุนายน 66 ลูกที่ 4 เกาะนวางดาวจันทร์มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็มีโอกาสเสียตัวก่อนแต่งงานนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังลักงวนสนวนตั๋วไว้นิดนึงนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับเข้าตามต่อออกตามประตูนะตามกำหนดประเพณีนิดนึงนะแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่สินะ ต่อมาวันที่ 15 มิถุนายน 66 จนถึง 2 กรกฎาคมในช่วงนี้ดวงชะตาคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภใหญ่ประสบความสำเร็จเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะทั้ง 12 ราศีเนี่ยนะครับถ้าดวงชะตาของคุณถ้ามีดวงดาวอยู่ในราศีเมษ ซึ่งเป็นคู่มิตรต่อกันนู่นนี่นั่นนะครับถือว่าจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ถ้าคุณมีดาวอาทิตย์อยู่หรือมีดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้คุณมีโอกาสได้รับเงินหรือโชคลาภก้อนใหญ่ นะครับอาจจะได้หลายแสนหลักแสนหลักล้านได้หมดในดวงชะตาเพราะเป็นมหัทโนแห่งฤกษ์ด้วยนะครับแต่นะ ต่อมาในวันที่ 3 กรกฎาคมจนถึง 23 กรกฎาคม 66 นี้ก็ส่งผลให้คุณจะมีสติปัญญาความรู้ที่ดีในดวงชะตา นะครับ 24 กรกฎาคม 66 จนถึง 15 ตุลาเนี่ยในช่วงนี้คุณจะเก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ดีในดวงชะตาดีในเรื่องของงานเงินและความรักขอให้ตั้งใจทำงานจะประสบความสำเร็จ นะครับและมาถึงไคลแม็กซ์ในดวงชะตาเนี่ยนะครับตั้งแต่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไป ไปจนถึงนู่น 7 พฤศจิกา นะครับ ก็พัก 8 พฤศจิกาจนถึง 2 ธันวาก็ยังพักอยู่อย่างต่อเนื่อง 3 ธันวา 66ที่จริงอาจารย์คำนวณ แค่ปีต่อปีนะ แต่อันนี้ดูคร่าวๆก็จะประมาณพักไปจนถึง มกรากุมภาประมาณนี้มันไม่เกินนี้หรอก นะเดี๋ยวค่อยว่ากันปีใหม่นะครับการคำนวณของดวงดาวดาวใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์คำนวณหมดแล้วไม่ต้องห่วง นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับในการเปรียบเทียบในการพยากรณ์เนี่ยเรียกว่า ปัญญาศิลป์บริสุทธิ์เนี่ยให้ทายพระพฤหัสบดีนะครับในดวงชะตาดาวพฤหัสนี้เกี่ยวข้องกับพระบรมมหาราชวังวัดรัฐสภา หรือความหมายถ้าบุคคลเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ศาสนาหรือผู้ปกครองประเทศ ในดวงชะตานะครับและดาวพฤหัสบดีนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในแต่ละราศีนะซึ่งจะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปนะครับดาวพฤหัสบดีนี้จะพักตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม เวลา 10:27 น.เป็นต้นไปในดวงชะตา นะครับตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์บอกไว้ว่า ดาวพฤหัสบดีพักองศาจะแพ้แก่สมณชีพราหมณ์ นักปราชญ์และนักบวชแปลว่าในจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีพักองศานี้ใครไปบวชเนี่ยหรือปฏิบัติธรรมจะคุ้มโทษคุ้มภัยในดวงชะตาเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยนะครับของทุกคนเนี่ยพยายามอยู่ในศีลในธรรมนะครับทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล อย่าไปทำความชั่วกับใครนะครับเพราะขนาดดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังเนี้ย ยังให้โทษต่อผู้ที่คิดร้ายคิดที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอยู่ในศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดวงชะตาของบุคคลใดนะซึ่งดวงชะตามีเคราะห์มีภัยหรือดวงชะตาตกนะก็ต้องไปบวชปฏิบัติธรรมเป็นดาวพระพฤหัสบดีมารจะแพ้ต่อสิ่งนี้นะครับด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพในดวงชะตานะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคุณจะไปบวชไหม ใครที่ดวงชะตาไม่ดีมีเคราะห์มีภัยมีปัญหาอุปสรรค นะ วัดยังมีสถานที่ให้กับชาวราศีพฤษภอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีพักองศาเนี่ยก็พยายามเร่งสร้างบุญสร้างกุศลนิดนึงจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับพฤหัสบดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่ต้องระวังผู้ใหญ่จะไม่สบายมีปัญหาทั้งในเรื่องงาน นะสุขภาพของตัวเองหรือสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน นะครับก็ต้องระมัดระวัง นะแต่ดวงคุณเนี่ยดาวมรณะเข้าวินาศก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายตรงไหนในดวงชะตาของคุณสักเท่าไหร่ราภะวินาศโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่ชาวราศี พฤษภเนี่ยดวงคุณคุณจำไว้ถ้าคุณไปรับรู้ตัวเลขอะไรมาก็แล้วแต่ นะครับจากความฝันหรืออะไรก็สุดแท้แต่คุณนะให้คุณเก็บไว้เป็นความลับ ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่เองไปซื้อเองเลยไม่ต้องบอกใครอันนั้นนะคุณจะถูกมีโชคลาภใหญ่ประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลดาวพฤหัสบดีพักเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยถ้าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนดีสร้างบุญสร้างกุศลมาตลอดเวลาจะทำให้ชีวิตคุณมีความราบรื่นจะผ่านไปด้วยดีในดวงชะตา นะครับแต่ถ้าชาวราศีพฤษภ ใครก็แล้วแต่ทำแต่ในสิ่งที่ไม่ดีมาโดยตลอดทำแต่ความชั่วนะอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ด้วย นะครับใครที่เป็นข้าราชการนู่นนี่นั่นมีเกณฑ์การทุจริตคอร์รัปชันต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ต้องอย่าประมาทนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีในดวงชะตาพอวันที่17ไปแล้วดาวการงานย้ายปั๊บเข้าสู่ภพลาภะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเจ้าชะตา การทำมาค้าขายธุรกิจต่างๆของท่านในช่วงนี้จะได้รับผลประโยชน์และมีผลกำไรที่งามนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาส่วนตัวนะครับแม่นยำที่สุดหรือบูชาเสริมดวงชะตาราศีติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด Super Thanks ช่องนี้ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ